อ่ะก่อนจะวินิจฉัยโลกแนะนำหนังสือกันก่อนนะครับความจริงไม่ได้มีเพียงหนึ่งเดียวเขียนโดยพี่เอนิ้วกลมเล่มนี้ไม่ได้เล่าเป็นแบบเกี่ยวกับฮีลใจมากมายนักนะครับแต่จะชวนให้ทุกคนตั้งคำถามว่าเวลาที่เราเห็นคนคิดเห็นไม่เหมือนเราแล้วเรามักจะเผลอตัดสินเขาเสมอเลยว่าเขาผิดนะครับอ่านเล่มนี้แล้วเราจะรู้สึกว่าเอ้ยเราจะเกลียดคนอื่นน้อยลงเราจะเข้าใจว่าโลกใบนี้แม่งแตกต่างมากเหลือเกินนะครับเรื่องนี้เล่าเรื่องความแตกต่างมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นความจริงในความแตกต่างหรือความจริงเกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมเกี่ยวกับเรื่องเพศนะครับโลกนี้มีกี่เพศเซ็กอย่างไรเรียกว่าเซ็กที่ดีเซ็กอย่างไรเรียกว่าเซ็กที่ไม่ดีนะครับรวมไปถึงความจริงด้านการเลือกมองโลกนะครับอ่านแล้วเราก็จะรู้สึกว่าโลกนี้แม่งแตกต่างจริงๆอ่านให้ฟังบางช่วงบางตอนนะครับคนเราใส่รองเท้าคนละเบอร์จึงไม่ควรเอาเบอร์รองเท้าของเราไปตัดสินว่าใครเท้าเล็กไปหรือใหญ่เกินนะครับนี่แค่นี้สั้นๆแต่รู้สึกว่าได้ใจความมากนะครับเดี๋ยวจะเก็บคำนี้ไปบอกบอสพวกเรานะครับของคุณใหญ่ไม่ได้หมายว่าของผมเล็กนะครับ นี่แหละประมาณนี้มีอีกตอนหนึ่งนี่เปิดไว้เจอที่พับพอดีเลยโลกเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆคงไม่ใช่เรื่องที่จะมาตัดสินกันว่าใครถูกใครผิดแต่เป็นโจทย์ที่คนต่างยุคต้องหาวิธีทำความเข้าใจแน่นอนว่าโลกไม่ได้เป็นของคนรุ่นใดรุ่นหนึ่งจึงต้องตระหนักไว้สักนิดว่าฉันอาจถูกในโลกของฉันเท่านั้นขณะเดียวกันก็น่ารับฟังในโลกของคนต่างวัยมีความถูกต้องแบบใดอีกน่าจะเป็นสิ่งจำเป็นในโลกที่ความถูกต้องเป็นเรื่องต้องคุยกันมิใช่บังคับให้เชื่อฟังอีกต่อไปบทนี้ดีมากน่าเอาไปให้แบบผู้ใหญ่บางท่านอ่านนะครับจะได้ฟังคนรุ่นหลังบ้างดีมากดีมากครับแนะนำเลยแล้วก็หาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำนะครับชื่อหนังสือว่าความจริงไม่ได้มีหนึ่งเดียวนะครับอ่ะโอเคได้เวลาวินิจฉัยนะครับสายแรกที่น้องต้าเอามาให้พี่อุ่นคือคุณนุ่นนะครับเป็นคนต่างจังหวัดที่ปรับตัวในกรุงเทพยังไม่ได้คุยกับคุณนุ่นกันดีกว่านะครับคุณนุ่นสวัสดีครับ
ค่ะ
นุ่นอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
หนูอายุ18ค่ะ
แสดงว่านี่เข้ามาเรียนที่กรุงเทพเหรอ
ใช่
มาจากจังหวัดอะไรอะครับ
ชุมพรค่ะ
โอ้มาจากใต้เลยขึ้นมาเรียนอยู่ตอนนี้อยู่ที่มหาลัยอะไรบอกพวกเราได้ไหม
ตอนนี้หนูเรียนอยู่ที่มอเกษตรค่ะ
อ่ะนุ่นบอกว่านุ่นเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการปรับตัวเล่าเรื่องพวกนี้ให้เราฟังหน่อยระบายความในใจออกมาได้เลยนุ่น
หนูแบบอัดอั้นมากกับการแบบใช้ชีวิตกรุงเทพคือเริ่มอันดับแรกเลยนะหนูไม่ชินกับการสัญจรที่นี่ในชีวิตหนูเนี่ยตอนอยู่บ้านที่ต่างจังหวัดเนี่ยหนูจะใช้ชีวิตด้วยการขับรถเป็นหลักขับรถเครื่องอะไรแบบเนี้ยพี่นึกออกปะแต่พอเราย้ายมาอยู่ที่เนี่ยกลายเป็นว่าชีวิตเราอ่ะมันเดินบ่อยขึ้นอ่ะเพราะว่าหนูอ่ะไม่สามารถแบบขับรถไปไหนในกรุงเทพได้เพราะหนึ่งเลยคือการสัญจรที่นี่คือคดเคี้ยวเคี้ยวคดมากหนูไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับตรงนี้ได้เลย และที่สำคัญที่แบบว่าอันนี้พี่อุ่นมาในตีหมอใช่ไหม
ครับเป็นหมอครับ
วันนี้ก็ดีเลยค่ะวันนี้คนไข้อยากจะปรึกษาคุณหมอมาก
เชิญครับ
คนไข้ชอบมีปัญหาเรื่องสภาพอากาศเหลือเกินค่ะตั้งแต่ย้ายมาอยู่เหมือนร่างกายมารับเขาเรียกว่า
อืม
PM 2.5 ไม่ค่อยไหวป่วยบ่อยมากพี่อุ่น
อืม
มีอาการทุกเดือนเป็นไข้ทุกเดือนตั้งแต่ย้ายมานี่หนูอยู่มาประมาณ3เดือนแล้วยังไม่ชินเลยพี่เชื่อปะแล้วเหมือนกับเรื่องการเดินทางหนูไม่รู้ว่าคนกรุงเทพด้วยกันน่ะจะมีปัญหากับเรื่องนี้ไหมแต่คือพอหนูย้ายมาอยู่ในต่างจังหวัดใช่ปะห้างแถวบ้านหนูอ่ะใหญ่สุดมันคือจะเป็นพวกแบบแมคโครบิ๊กซีโอเชียนมันไม่มีหรอกนะไอแบบเซ็นทรัลหนูชุมพรชุมพรคือ search ได้เลยชุมพรไม่มีเซ็นทรัลแต่พอหนูย้ายมาอยู่ที่เนี่ยเพื่อนนัดสยามจุดนี้หนูพี่หน้าวกหลังหลังวกหน้าตั้งแต่ตอนอยู่บน BTS อ่ะหนูไม่สามารถอ่ะทำไมถึงมีสยามหลายอันอ่ะสยามเซ็นเตอร์สยามสแควร์สยามดิสคัฟเวอรี่สยามคือจุดที่แบบหนูไม่สามารถทำความเข้าใจกับมันได้จริงๆอ่ะคือไปทีไรอ่ะประมาณ 3-4 รอบแล้วมันต้องหลงเพื่อสร้างสีสันอยู่ตลอดเวลาเป็น feel แบบเป็นเด็กต่างจังหวัดอะและที่สำคัญเลยคือไอ้พวกแบบการเดินทางเนี่ยอยากจะบอกนะกระซิบนิดนึงอะรออยู่ไอ้รถไฟ20
อืม
บาทอะรออยู่นะคะนายกคนใหม่เฮ้ยพูดได้ไหมคะเนี่ย
พูดได้ครับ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 
พูดได้ใช่ไหม
อืม
หนูไม่มีอะไรเลยหนูแค่แบบเขาเรียกว่าไงนะวันนี้ก็คืออยากปรึกษากับพี่อุ่นหรือหนูก็ไม่รู้ว่าพี่อุ่นอาจจะชินแล้วหรือเปล่ากับความเนี้ยแต่หนูมีปัญหามากที่สุดเลยคือเรื่องกับสุขภาพหนูเลยอยากถามว่าพี่อุ่นเนี่ยดูแลตัวเองยังไงให้แบบว่ามันยังมีความ
อืม
handsome อยู่ตลอดเวลากับสภาพอากาศที่แบบ PM เยอะขนาดเนี้ยฝุ่นควันทุกสิ่งทั้งสิ้นอ่ะพี่อุ่นดูแลตัวเองยังไง
อืม นี่นุ่นพูดจบยังฮะ
เฮ้ยจริงเหรอทำไมอะหนูพูดดังเกินไปหนูพูดเร็วเกินไปหรือหนูพูดน้อยเกินไป
ไม่ ปกติหายใจทางเหงือกเปล่าวะ แต่ว่านุ่นพูดเก่งมากฟังแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยโอเคกำลังเล่าอย่างเห็นภาพแล้วก็เหมือนได้ระบายความรู้สึกออกมาว่าโหกรุงเทพแม่งปรับตัวโคตรยากเลยว่ะเดินทางก็ยากไอ้เฮียสยามแม่งสยามเฮียเลยเยอะแยะวะใช่ป่ะพี่เข้าใจพี่เข้าใจ่พี่ขอถามหน่อยว่านุ่นน่ะอยู่หอที่มอเกษตรถูกต้องไหมครับ
ใช ไม่หนูอยู่หอนอกพี่หนูอ้อล้อเกินไปอยู่หอในไม่ได้หรอก
อยู่แต่ว่าอยู่บริเวณเกษตรถูกต้องป่ะ
ใช่
เกษตรตอนนี้พี่รู้สึกมันมีรถไฟฟ้าแล้วนี่
มันมีแล้วแต่มันแพง
อ๋อรถไฟฟ้าแพงก็ไม่ขึ้นด้วย
แพงไม่ว่า ไม่ขึ้นมันมีเขาเรียกว่าอะไรนะมันมี BTS แต่บางทีมันไม่ได้ไปรอบไงพี่นึกออกปะ
อ๋อมันไปไม่ถึงจุดมุ่งหมายที่เราอยากไป
ใช่
อันนี้เฟรชชี่ปีหนึ่งเลยปะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหเฟรชอันนี้เปิดเทอมมานานหรือยัง
เปิดมาได้ประมาณ3 เดือนกำลังจะตายอยู่
คำแนะนำที่ดีมากของพี่เลยนะแบบรวบรัดตัดตอนนะมีแฟนดีๆสักคนเขาจะไปรับไปส่งเธอถึงที่เลยนุ่น
อันนี้คือคำแนะนำของหมอเหรอคะอันนี้คือคำแนะนำของหมอเหรอคะ
อันนี้แบบรวบรัดตัดตอนอ่ะนุ่นแบบ
อ๋อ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 
ถ้าสมมติเราได้ผู้ชายดีๆสักคนมาดูแลนะเขาจะไปรับไปส่งเธอแล้วเขาก็จะดูแลเธออย่างดีจะไม่ต้องเดินทางแพงด้วยแท็กซี่เลยจะสามารถหาสยามเธอเพราะว่าเขาจะขับรถไปส่งเธอถึงที่มีคนมาจีบเธอแล้วหรือยัง นุ่นมึงร้องไห้เหรอ
ไม่มี ไม่ได้ร้องไห้แต่ขำ
ถ้าให้พี่แนะนำนอกเหนือจากสมมติมีแฟนที่ดีเขาดูแลเราได้นะอีกหนึ่งอย่างที่ช่วยได้เว้ยรถตู้รถตู้รู้จักรถตู้ไหม
ค่ะ นั่งไม่เป็นนะพี่
เฮ้ยลองดูรถตู้ดูมันจะมีรถตู้เยอะมากเว้ยนุ่นมอเกษตรก็มีรถตู้รถตู้อ่ะมันก็จะไปเสาวรีได้ไปหมอชิดได้ไปสยามได้โดยไม่ต้องแออัดพี่ไม่รู้ว่าราคามันขึ้นยังมันก็จะหลัก20 บาท40 บาทอะไรประมาณนี้
จริงๆมันมีรถเมล์แต่หนูนั่งไม่เป็นอ่ะ
ทำไมนั่งรถเมล์ไม่เป็นอ่ะ
เราแค่ไม่รู้ว่าเส้นทางนี้มันจะผ่านเส้นทางไหนอ่ะ
พี่เข้าใจแล้วถ้า BTS อ่ะมันจะระบุชัดเจนแล้วมันก็จะเหมือนมีแมปมาให้ดูว่าเราจะนั่งไปไหนปลายทางไปไหนแต่รถเมล์เราไม่รู้ต้องขึ้นคันไหนใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ ใช่
พี่ว่าถ้าสมมติว่านุ่นเนี่ยอยู่ตรงมอเกษตรแล้วอะครับมันมี BTS แล้วอะครับ BTS ดีกว่าแล้วก็ปลอดภัย
อืม
เรามีบัตรนักศึกษาป่ะ BTS มันจะราคาถูกลงนี่
ตอนนี้เขาเรียกว่าไงอ่ะพอเป็นเฟชชี่เขายังแบบยังไม่ให้บัตรนิสิตบัตรนิสิตยังไม่มายังไม่สามารถแบบบีได้บีตลอดสายตอนนี้มันเท่าไหร่พี่
ไม่แน่ใจพี่ไม่ได้ขึ้น BTS นานมากแล้วพี่อู๋ขึ้น BTS นี่
ไปลงที่ไหนครับคุณนุ่น
ถ้าสมมติว่าหนูนั่งจากแยกคอปอแล้วไปลงสุดสายสีเขียวเลยแบบเนี้ยพี่เท่าไหร่
มีคนบอก62 บาทเต็มแม็กเลย
อืมใช่
ในเฟชชี่เราก็ยังหาเงินเองไม่ได้62 บาทถือว่าแพงถ้าต้องเสียทุกวันนะ
ใช่หนูอะมีเพื่อนแล้วแบบเพื่อนบางคนเขาไม่สามารถใช้เงินเกินวันละ150หรืออะไรแบบนี้ได้อะ
เข้าใจ
มันก็หนัก
แต่ว่าเองเป็นเฟรชชี่ปีหนึ่งหอก็อยู่ข้างๆจะต้องไปไหนบ่อยอ่ะก็แค่เสาร์อาทิตย์ไปเที่ยวสยามอะไรแบบนี้ป่ะหรือว่าเที่ยวบ่อยเที่ยวทุกวันอย่างเงี้ยป่ะเสาร์ตอนเย็นๆก็ไปสยามกับเพื่อนอย่างเงี้ยหรอ
เสาร์อาทิตย์ไปสยาม ไม่คือหนูอะไม่ได้เป็น feel เที่ยวบ่อยเรื่องปัญหาการเดินทางอะไรแบบเนี้ยหนูแค่เล่าให้ฟังเฉยๆว่าเออสำหรับคนต่างจังหวัดมันเป็นเรื่องยากนะแล้วมันไม่ใช่แค่หนูคนเดียวที่คิดแบบนี้นะแต่เพื่อนที่มาจากหลายๆที่เขาก็คิดเหมือนกัน
อ๋อบ่น เรื่องการใช้ชีวิตพี่ว่า3 เดือนมันยังไวไปนิดนึงพี่ว่านุ่นก็น่าจะค่อยๆปรับตัวไปค่อยๆถามแล้วก็น่าจะเป็นคนชำนาญมากขึ้นได้3 เดือนเพิ่งเริ่มต้นเองแล้วเคยเจอปัญหานี้ป่ะพี่เคยแบบ BTS แม่งแน่นมากอ่ะแล้วเราก็อยู่ในขบวน BTS อะครับหน้าเราแทบจะ
อือฮึ
พิงกับประตูอยู่แล้วอ่ะคนแม่งเยอะมากช่วงเย็นๆอ่ะแล้วพอถึงเวลาถึงสถานีไม่ใช่สถานีที่เราลงนะประตูมันเปิดอ่ะด้วยมารยาทเราก็ต้องเป็นคนออกไปก่อนเพื่อให้คนข้างในออกถูกต้องไหมเราก็ออกไปคนข้างในแม่งก็ออกไอคนข้างนอกสถานีนี้แม่งก็เข้า
อืม ใช่ อืม
เข้าออกกันไปไอ้เหี้ยติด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 พลืด
อืม
ลืมกู กูไม่ได้ขึ้นต่อเลยเคยมีปัญหานี้ป่ะ
หนูไม่เคยเจอแต่หนูชอบเจอปัญหาที่เขาเรียกว่าเหมือนคนเขาแบบทำงานแล้วเขาหงุดหงิดกันนะนึกออกปะแล้วคือบางครั้งอะ
อืม
BTS มันไม่ได้เต็มขนาดนั้นอะพี่นึกออกไหมแต่เขาไม่ยอมขยับ
ครับ อ่า
คือบางทีเหมือนคนที่เขานั่งรอเขารอกันอยู่ที่หน้าประตูใช่ปะแต่ถ้าพอเรามุดข้ามเสาไปอีกนิดนึงตรงอีกฝั่งหนึ่งของประตู
อืม
BTS ที่เปิดอะมันจะมีที่ว่างอยู่แล้วหนูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงไม่ถอยเพื่อที่ให้คนที่กำลังจะเข้าไปอะเข้าไปด้วยอะ
นุ่นแป๊บหนึ่งนะพวกเราพี่เสือมาเว้ยพี่เสือมาพี่เสือมาไงเนี่ย
เฮ้ยคุยกันนานนานง่วงชิบหาย
พี่เสือมีคำแนะนำอะไรในการปรับตัวไหมในกรุงเทพ
นุ่นติดหรูซะแล้วอ่ะ นะทำไมต้องนั่งเบนซ์นั่งบีเอ็มเงี้ยเหรอนุ่นถึงจะโอเคอ่ะ
เฮ้ยไม่นะ
เสียงสูงแปลว่าใช่อย่าเถียงเสือ
ไม่
เราติดเบาะซะแล้วเราติดเบาะไปนั่งเปิดประทุนกับเสือสักรอบไหม
เอาแล้วเว้ยเอาแล้วไอ้เหี้ยแล้วรถใหม่ด้วย <laughs> แม่ไม่น่าเชื่อออกมาวันแรกท่อน้ำแตกเลย
ก็ตามอายุงานของมันน่ะ
<laughs>
เอาหน้านุ่นผมว่านุ่นน่าจะจัดการเรื่องนี้ได้ง่ายๆนะไม่น่ายากมากหรอกไหม
พี่เสือมีคำแนะนำให้เรื่องนี้ไหมน้องนุ่นเขามีอีกเรื่องหนึ่งคือการปรับตัวในกรุงเทพอะสภาพอากาศมันเปลี่ยนแปลงเยอะมากแล้วก็ทำให้เขาป่วยบ่อย
หรอ
ชุมพรกับกทมก็ไม่ใช่ชุมพรกับ
จ้ะ
LA เนาะมันไม่ได้ขนาดนั้นมั้ง ผมว่ากทมน่าจะร้อนกว่าชุมพรด้วยป่ะ
คือคำว่าต่างกันของพี่ในที่นี้คือยังไง
ไม่รู้คือเรื่องอะไรล่ะเราเรื่องร้อนเรื่องอวดพระอาทิตย์หรือเปล่าหรือยังไงจะได้รู้ไง
ไม่ใช่เรื่องสภาพอากาศเรื่อง
เอ้า
PM อะไรแบบเนี้ยแค่พูดถึง PM มันก็ต่างกันแล้วนะชุมพรมันไม่มี PM แต่กรุงเทพมันมีไง
ก็มันเมืองหลวงรถมันเยอะฝุ่นมันก็เยอะก็ต้องไปทำงานสวิตเซอร์แลนด์แล้วมั้งถ้าขนาดเนี้ย
อื้อหืออันนี้ให้คำแนะนำหรือด่าทางอ้อมคะ
เอาอย่าโกรธกันสิก็คุยดีๆเนี่ย
นุ่นพี่
กัดคอเลย
เฮ้ยใจเย็นๆพี่เสือเขาจะเป็นคนเกี้ยวกาดแบบนี้ไงนุ่น
โอ้โหพี่เสือเสือดำซะด้วยนะเนี่ย
เออ
บางจุดก็ไม่ดำนะเนี่ยมัน
อืม
อ่ะนุ่นโดยรวมแล้วโอเคขึ้นไหมก็เหมือนได้มาระบายความในใจแต่พี่รู้ว่าเบื้องต้นอ่ะมัน3 เดือนมันแป๊บเดียวมันต้องใช้เวลาอีกนิดนึงเดี๋ยวมีเพื่อนเดี๋ยวก็เรียกว่าการเดินทางแบบใหม่ๆที่นุ่นพบเจออยู่แล้วแหละโอเคไหม
จริงๆอะได้คำแนะนำเยอะมากเลยนะแต่หนูอะอยากจะถามพี่อุ่นเพิ่มอย่างหนึ่งก็คือว่าปกติตอนนี้พี่อุ่นยังใส่แมสอยู่ไหม
พี่ใส่แมสอยู่ครับทำไมเหรอนุ่นถามทำไมอ่ะ
โอเคก็เพราะว่าหนูรู้สึกว่ามันอาจจะมีความแตกต่างเพราะว่าที่หนูป่วยบ่อยหนูไม่ค่อยใส่แมสหรือเปล่า
อ๋อมีผลครับไอ้แมสที่เราใส่เนี่ยนอกเหนือจากการช่วงโควิดแล้วอ่ะเราสังเกตเห็นไหมพอเราใส่แมสปุ๊บอ่ะเราจะป่วยยากขึ้นเพราะว่าพวกไอ้ฝุ่นละอองต่างๆไวรัสต่างๆมันก็เข้าจมูกเข้าปากเราไม่ได้ไงอ่ะโอเคนุ่นโดยรวมเรื่องของนุ่นก็คือปรับตัวมันใช้เวลานิดนึงมันก็จะปรับตัวได้ครับในการอยู่กรุงเทพมันไม่ได้ยากขนาดนั้น3
พี่เสือ
เดือนแรกมันก็จะประมาณนี้แหละโอเคเนาะได้ระบายแล้วสบายใจขึ้นไหม
เยอะมาก เอาจริงๆวันนี้มาเพื่อระบายมาเพื่อแบบว่าหาเพื่อนว่าใครมีปัญหาเหมือนกันไหม
อ๋อ
เออมี
มาเพื่อ feel นั้นโดยเฉพาะ
เด็กมอเกษตรอดทนได้เชื่อพี่เขียวธงขจี จ้านุ่นไว้คุยกันใหม่นะไว้คุยกันใหม่นะวางแล้วนะ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะพี่กุตีบ๊ายบัาย
สวัสดีครับสวัสดีคร บสวัสดีครับ